สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Fanhero Channel สำหรับในคลิปนี้กลับมาเจออีกครั้ง เราจะมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ต่อหน้าดี ต่อหน้าสื่อต่อหน้าประชาชนก็ทำตัวเป็นคนดีนะครับ แต่ว่าที่จริงเนี่ยก็เป็นคนเหี้ยม โหดเหี้ยม ชั่วช้าสารเลวเลวระยำบัดซบ ซึ่งในคลิปนี้มีอยู่ด้วยกันหลายคนนะครับ เราจะค่อยๆดูกันไปสำหรับใครที่พร้อมแล้วเนี่ยก็เชิญทุกท่านไปรับชมและรับฟังพร้อมกันได้เลยครับผมมาดูที่กลุ่มแรกกับ The Seven ครับ ทีมซูเปอร์ฮีโร่พ่อพระออกหน้าสื่อจากซีรีส์ comic The Boys เป็นตัวอย่างที่โคตรจะชัดเจนนะครับ เพราะว่าพอต่อหน้าประชาชนเนี่ย พวกเขาก็จะทำตัวเหมือนกับคนดีในอุดมคติครับ เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คน แต่ว่าพอลับหลังเนี่ยมหากาพย์วีรกรรมสุดจะบัดซบก็มีให้เห็นมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าคน มั่วเซ็กเล่นยาข่มขืนข่มขู่ใช้กำลังกับคนที่อ่อนแอกว่า สร้างข่าวปลอมเพื่อยกระดับเรตติ้งตัวเอง แถมยังไม่ได้รู้สึกรู้สาความผิดของตัวเอง อย่างเช่นเอเทรนที่วิ่งชนโรบินแฟนสาวของฮิวอี้พระเอกของเรื่องด้วยความเร็วสูง จนร่างกายของเธอเนี่ยแหลกเละครับเอเทรนเนี่ยก็ไม่รับผิดชอบครับ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว หรือว่าฮีโร่สาวสตาร์ไลท์ที่ได้รับเลือกให้เข้าร่วมทีมครับ ซึ่งเธอก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แต่ว่าพอก้าวเข้ามาถึงสำนักงานใหญ่ของ The Seven ไม่ทันไรเนี่ยพวกสมาชิกชายก็เริ่มออกลายบังคับให้เธอเนี่ยอมนกเขาให้พวกเขาซะอย่างนั้น ซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับจึงต้องทำตามสิ่งที่พวกมันขอ แถมในเรื่องการทำชั่วของ The Seven เนี่ยครั้งหนึ่งยังเขียนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์วินาศกรรม 11 กันยายน ที่เครื่องบิน 4 ลำเนี่ยถูกผู้ก่อการร้ายพลีชีพยึดเครื่องครับแล้วก็พุ่งชนตึกของอเมริกา มีผู้เสียชีวิตไปมากมายครับ เครื่องบินลำสุดท้ายเนี่ยถูกปล่อยให้ The Seven เป็นผู้จัดการ เพื่อแนะนำโลกให้รู้จักกับพวกเขาครับ แต่ว่ากลุ่มนี้มันไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิง พวกเขาเนี่ยได้ทำให้ประชาชนตายไปมากมายครับแล้วก็ทำให้เครื่องบินตก และเมื่อโฮมแลนเดอร์ผู้นำของทีมเนี่ยรู้สึกว่าเขามีอำนาจมากกว่าที่จะยอมอยู่ใต้คำสั่งของใครแล้ว จึงได้รวบรวมเหล่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยหักหลังประชาชนครับ พวกเขาเนี่ยได้ทำการเข้าโจมตีทำเนียบขาวครับ แล้วก็ฆ่าตัดหัวประธานาธิบดี แถมโฮมเนี่ยยังข่มขืนหัวของศพด้วย เพราะว่ามีร่องรอยอวัยวะเพศทิ้งเอาไว้นะครับ โหดเหี้ยมจริงๆสำหรับกลุ่ม The Seven ฮีโร่ผู้แสนดีของประชาชน โทนี่ สตาร์ค Superior Iron Man เมื่อพูดถึง Iron Man ครับ ร่างชั่วร้ายหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Superior Iron Man เอาจริงๆเนี่ยโทนี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนั่นแหละครับ แต่ว่าใน comic Exist ซึ่งเป็นตอนที่ Scarlet Witch เนี่ยได้ใช้พลังเวทที่ส่งผลให้จิตใจของฮีโร่กับวายร้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงพลิกกลับด้านไปครับ คนดีเนี่ยกลายเป็นคนชั่ว คนเลวก็อยากจะทำความดีอย่างเช่นคาเนตเนี่ยก็ออกไปช่วยเหลือผู้คนซะอย่างนั้นเดดพูลก็กลายเป็นเซนพูที่รักความสงบนิ่งครับส่วน Iron Man ก็กลายเป็นพวกโลภเห็นแก่ตัว ไม่สนใจผู้อื่นครับหมกมุ่นอยู่กับไวรัส Extremis แล้วก็ปิดงำความชั่วร้ายเอาไว้ภายใต้หน้ากากคนดี ใน comic Superior Iron Man เนี่ยโทนี่สตาร์คได้เปิดตัวแอปพลิเคชันในซานฟรานซิสโก ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยใช้ไวรัส Extremis 3.0 เพื่อเปลี่ยนร่างกายให้สมบูรณ์แบบแล้วก็สุขภาพดีครับทำให้ผู้ใช้เนี่ยเป็นบุคคลน่าหลงใหลมีเสน่ห์แต่ว่าไม่นานเนี่ยโทนี่ก็เฉลยว่าแอปเนี้ยมันอยู่ในช่วงทดลองใช้งานนะทุกคน และทุกคนเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงิน 99.99 ดอลลาร์ต่อวัน หรือว่าตีง่ายๆเนี่ยก็เป็น 100 ดอลลาร์ต่อวันนั่นแหละครับคนที่ไม่ใช้แอปต่อเนี่ยก็เหี่ยวลงสิครับ ก็มีแต่ต้องจ่าย แล้วคนใช้เนี่ยมันก็คลั่งมากเหมือนคนติดยาเลย ซึ่งสตาร์กเนี่ยยังเล่นงาน Daredevil เพื่อไม่ให้ Daredevil เนี่ยเปิดเผยแผนการของเขาด้วย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็สร้างความไม่สงบให้สังคมส่วนใหญ่ครับทำให้ผู้คนเนี่ยกลายเป็นเหมือนคนติดยา ตกเป็นทาสตามแผนการของโทนี่ครับ โทนี่ก็ใช้ชีวิตสุขีมีกะตัง ในขณะที่ผู้คนเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานแสนสาหัส แต่ว่าก็ยังมีคนชื่นชอบเขามากมายนะครับ โทนี่เนี่ยยังบังคับข่มขู่ให้คนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยช่วยโปรโมทแอป Extremis ด้วยการแบล็กเมย์ด้วยครับผมมาดูกันที่กลุ่มต่อมากับ Dark Avengers ครับ ทีมนี้ก็คือหมาป่าในคราบลูกแกะเลย เพราะว่าสมาชิกส่วนใหญ่แต่ละคนเนี่ยเป็นวายร้ายที่สวมชุดฮีโร่ครับนำทีมโดยนอร์แมนออสบอร์นหรือว่า Green Goblin ที่เปลี่ยนมาสวมชุด Iron Man ลายธงชาติอเมริกา เรื่องเนี่ยมันเริ่มในเหตุการณ์ Secret Invasion ซึ่งเป็นการรุกรานของเอเลี่ยนเผ่าสครัลคือเรื่องมันมีอยู่ว่านอร์แมนเนี่ยได้ไปฆ่าราชินีของเหล่าสครัลแล้วก็ทำให้โลกเนี่ยได้รับชัยชนะครับ แถมวีรกรรมเนี้ยยังถูกสื่อถ่ายทอดออกไปให้ประชาชนทั่วโลกได้เห็นด้วยทำให้นอร์แมนเนี่ยกลายเป็นวีรบุรุษตัวบิ๊กแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาล ผิดกับพวกฮีโร่ครับที่หลายคนเนี่ยหมดความเชื่อใจ รัฐบาลเนี่ยได้มอบสิทธิ์ให้พวกของนอร์แมนเนี่ยสามารถออกปฏิบัติการช่วยโลกได้อย่างถูกกฎหมายทำให้ฮีโร่ที่เหลือเนี่ยต้องหนีไปรวมกันเป็นฮีโร่ใต้ดินอยู่ช่วงหนึ่งคือมันก็มีฮีโร่บางคนนะครับที่นอร์แมนเนี่ยอยากได้มาเข้าทีม อย่างเช่นมิสมาเวลครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ขอบาย เพราะว่าการไปรับใช้ตัวร้ายตัวเป้งอย่างไอหมอเนี่ยเธอยอมรับมันไม่ได้หรอกนอร์แมนเนี่ยก็ได้ขึ้นคุมตำแหน่งใหญ่ครับเขาทำการรื้อหน่วยชิลแล้วก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ภายใต้ชื่อแฮมเมอร์ทำการฟอร์มทีม Dark Avengers ขึ้นมา ซึ่งเป็นทีมที่รวมพวกตัวร้ายคนสนิทที่บ้าคลั่งทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเวนอมแมกกาแกนบูสไอเซนทรีที่จิตใจไม่ปกติ แล้วก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เหมือนกับพวก Avengers ฮีโร่ขวัญใจประชาชนที่ยกเครื่องใหม่ ซึ่งยุคสมัยนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับพวกเขาเนี่ยได้ครองประเทศไปแล้วครับ แน่นอนว่าออสบอร์นเนี่ยพวกมันเนี่ยก็ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองทั้งนั้น แถมออสบอร์นเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขาได้นำเอาทีม Dark Avengers แล้วก็กองกำลังแฮมเมอร์เนี่ยเข้ากวาดล้างศัตรูที่แข็งข้อกับเขาแน่นอนว่าออสบอร์นเนี่ยไม่ยอมให้ศัตรูของเขาเนี่ยได้อยู่อย่างสงบสุข หากใครเนี่ยคิดต่อต้านก็ฆ่าทิ้งได้อย่างไม่ปราณี ฮีโร่หลายคนเนี่ยก็พยายามจะล้มอำนาจของออสบอร์นครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยรู้ว่าไอหมอเนี่ยมันชั่ว ไว้ใจไม่ได้ครับ ออสบอร์นก็ได้ส่งดาเก้นเนี่ยในชุดวูล์ฟเวอรีนให้ไปฆ่าพันิเชอร์ทิ้ง เพราะว่าเป็นตัวอันตรายที่จะบุกมาตอนไหนก็ได้ครับ ตอนที่แอลิสที่เข้าร่วมกับ Dark Avengers เนี่ยรู้ว่าออสบอร์นเนี่ยโกหกเขามาโดยตลอด เพราะว่าออสบอร์นเนี่ยไม่สนใจสิ่งอื่นนอกจากพลังอำนาจของเขาแอลิสก็เลยคิดจะฆ่าออสบอร์นครับทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าปะทะกับเซนทรีแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ถูกเซนทรีเนี่ยจับฉีกร่างออกเป็น2ส่วนเลย ก็ถือได้ว่าเป็นพวกที่ใส่หน้ากากได้เก่งจริงๆนะครับ ออซิแมนเดียสซูเปอร์ฮีโร่คนนี้มาจาก comic Watchmen ครับผู้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ฉลาดหลักแหลมมากที่สุดในโลก แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งสำหรับคนอ่านเนี่ยเขาคือชายที่โป้ปดได้เก่งที่สุดในโลก ออซซี่เนี่ยเป็นนายหัวขวดครับเจ้าของแผนการกู้โลกสุดระยำที่ถือว่าเป็นหนึ่งในแผนการที่สยดสยองแล้วก็ชั่วร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยความกลัวว่าโลกเนี่ยจะเกิดสงครามนิวเคลียร์ครับออซิแมนเดียสก็เลยตัดสินใจวางแผนจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เรื่องเนี่ยมันเริ่มขึ้นมาจากการตายของ The Comedian สมาชิกทีม Watchmen ครับซึ่งฮีโร่คนหนึ่งในทีมก็คือรอชาร์กเนี่ยได้พยายามสืบหาว่าใครกันแน่ที่มันเป็นคนฆ่า ซึ่งในตอนท้ายเนี่ยเขาก็รู้ว่าออซซี่นั่นแหละที่เป็นคนลงมือ แต่ว่าพวก Watchmen ที่เหลือเนี่ยก็หยุดเขาไว้ไม่ทันครับ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายของออซซี่เนี่ยมันเริ่มต้นไปแล้ว มันได้ทำการฆ่าล้างประชาชนอเมริกานับล้านครับ มีสัตว์ประหลาดปลาหมึกยักษ์ปรากฏตัวขึ้นกลางกรุงนิวยอร์กแล้วก็ฆ่าประชาชนตายไปกว่า 3 ล้านศพ ออซซี่เนี่ยทำการตบตาชาวโลกว่านี่มันเป็นการโจมตีของพวกเอเลี่ยนนอกโลก แล้วก็หวังจะใช้สิ่งนี้กระตุ้นในประเทศที่กำลังทำสงครามเนี่ยหันมาร่วมมือกันแทน เขาเนี่ยฆ่า The Comedian ครับ เพราะว่า Comedian เนี่ยดันมาล่วงรู้แผนการลับของเขาซะก่อน ถามว่าสำเร็จไหมมันก็สำเร็จครับ ประเทศมหาอำนาจเนี่ยหยุดสงครามกันจริงๆ พวกเขาเนี่ยตกลงที่จะร่วมมือกันต่อต้านภัยคุกคามจากเอเลี่ยนตัวใหม่นี้ เล่นทำเอาออซซี่เนี่ยน้ำตาไหลเลยครับโห่ร้องด้วยความดีใจ แต่ว่าความดีใจโล่งอกแบบว่าฉันทำได้กับความสำเร็จของแผนที่เขาฆ่าคนไปเป็นล้านเนี่ยมันก็ทำให้ไอหมอเนี่ยมันดูเพี้ยนๆยังไงก็ไม่รู้ออซซี่เนี่ยก็เฉลยกับพวก Watchmen ว่าเขาเนี่ยทำอย่างนี้ไปเพราะว่าหวังดีล็อก เสียคนจำนวนหนึ่งเพื่อช่วยโลกใบนี้เอาไว้เนี่ยมันคุ้มค่ามากๆ สมาชิกที่เหลือเนี่ยก็ไม่ชอบหรอกครับ แต่ว่าถ้าพูดออกไปเนี่ยประชาชนที่ตายไปจะต้องตายฟรี พวกเขาก็เลยตกลงที่จะไม่พูดอะไรออกไปครับเพราะว่าจะทำให้โลกเนี่ยกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ แต่ว่ารอฉากเนี่ยไม่เห็นด้วยครับ เขาบอกว่าจะไม่มีวันประนีประนอมต่อความชั่วร้ายเด็ดขาด ดรแมนฮัตตันเนี่ยจึงต้องฆ่าปิดปากของรอฉากทิ้งออมนิแมนคนนี้ก็แน่นอนมากครับ เพราะว่าวีรกรรมการหักหลังของเขาเนี่ยโคตรจะอึ้งทึ่งเสียวมากๆ ออมนิแมนเนี่ยเป็นตัวละครหลักจาก comic Invincible ยอดมนุษย์จากดาววิลทรัมที่รักความสงบสุข ภาพพจน์ตอนแรกของเขาเนี่ยเป็นคุณพ่อผู้เปี่ยมด้วยความรักของพระเอกอย่างมาร์คเกรสัน เป็นสามีผู้อุทิศตนแสนดีของภรรยาซูเปอร์ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ที่เป็นแบบอย่าง แล้วก็เป็นที่รักอย่างมากของประชาชน แต่แล้วเรื่องราวเนี่ยมันดันมาพลิกล็อกครับ เมื่อทีม Guardians of the Globe ซึ่งเป็นทีมซูเปอร์ฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยได้ถูกฆ่าตายในพริบตา ซึ่งคนที่ฆ่าเนี่ยก็คือออมนิแมนผู้แสนดีนั่นแหละครับ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังกล่าวคำอาลัยถึงกลุ่มเพื่อนฮีโร่กลุ่มนี้เพื่อกลบเกลื่อนเลย เขาเนี่ยแสดงความเสียใจอย่างมากครับ แต่ว่าพอ The Immortal เพื่อนในกลุ่มเนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมาครับ ออมนิแมนก็กระซวกไส้เขาทิ้งอย่างไม่ปราณีดันกลายเป็นว่ามาร์คลูกชายเนี่ยดันมาเห็นเข้าเต็มสองตาว่าพ่อของเขาเนี่ยแหละเป็นฆาตกร ออมนิแมนเนี่ยก็ได้อธิบายให้ลูกชายฟังว่าชาววิลทรัมเนี่ยไม่ใช่พวกรักสงบ แค่แรกเริ่มเนี่ยบนดาวก็ทำสงครามฆ่ากันไปครึ่งดาวแล้ว เพื่อให้เหลือไว้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ความหลงใหลในอำนาจของจักรวรรดินี้มันลามออกไปสู่ดาวดวงอื่น ชาววิลทรัมเนี่ยเข้าไปชิดดาวดวงแล้วดวงเล่า แล้วก็ทำลายทุกคนที่คิดต่อต้านครับออมนิแมนเนี่ยได้รับภารกิจให้เข้ามาแทรกซึม แล้วก็สำรวจดาวโลกแห่งนี้ เขาเนี่ยได้มาสร้างครอบครัวแล้วก็มิตรภาพบนโลกครับ กระทั่งในที่สุดเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจฆ่ากลุ่มผู้พิทักษ์เพื่อตัดกำลังของโลก เตรียมพร้อมสำหรับแผนการรุกรานของชาววิลทรัม ซึ่งโนแลนก็ได้เสนอชีวิตใหม่ให้กับมาร์คครับ ขอให้ลูกชายเขาเนี่ยเข้าร่วมกับเขา แต่ว่ามาร์คก็ปฏิเสธครับ โนแลนก็เลยหวดลูกซะยับเลย โนแลนเนี่ยก็ยืนเหนือร่างที่บาดเจ็บเจียนตายของมาร์คครับ แล้วก็บอกว่าชาววิลทรัมเนี่ยมีอายุที่ยืนยาวเป็นพันๆปี เขาอยากจะรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมาร์คจะมีอะไรหลงเหลือให้คิดถึงจากโลกนี้อีก มาร์คก็เลยบอกว่าเขาก็ยังมีออมนิแมนอยู่ด้วยไงล่ะ ก็เลยทำให้ออมนิแมนเนี่ยยั้งมือไม่ฆ่าลูกของเขาครับ เขาเนี่ยได้บินออกไปจากโลกพร้อมกับน้ำตาที่คลอเบ้า เอาจริง ๆ แล้วช่วงเวลาที่เขาได้อยู่บนโลกเนี่ยก็ทำให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้ความรักครับ แล้วก็กลายเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้น จนสุดท้ายเนี่ยออมนิแมนได้กลับมายังโลกครับ แล้วก็ร่วมต่อสู้กับมาร์คเพื่อปกป้องโลกจากชาววิลทรัม เลดมิสหรือว่า The Motherfucker อีกหนึ่งตัวละครการสร้างภาพต้องยกให้เขาคนนี้เลยครับกับคริสเจโนวิสเป็นตัวละครจากซีรีส์ comic Kick-Ass ครับ เขาเนี่ยเป็นศัตรูหลักตัวฉกาจของ Kick-Ass เลย ในชุดฮีโร่เนี่ยหมอเนี่ยใช้ชื่อว่า Red Mist ครับ หรือว่าหมอกแดง แต่ว่าต่อมาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นวายร้ายในชื่อ The Motherfucker หรือว่าที่คนไทยแปลว่าไอระยำซ้ำแม่นั่นแหละครับ เรื่องราวเนี่ยจะเล่าถึงเดฟลีซิลสกี้เด็กบ้าการ์ตูนที่อยากจะเป็นฮีโร่ครับ เขาได้ซื้อชุดดำน้ำจาก eBay มาใส่ ภายใต้ชื่อฮีโร่ว่า Kick-Ass ออกไปช่วยเหลือผู้คนครับ ซึ่งการกระทำของเดฟเนี่ยเป็นการไปขัดแข้งขัดขาพวกตัวร้ายจนสร้างความรำคาญใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งเป็นจุดเริ่มต้นของ comic Kick-Ass เรื่องนี้นี่แหละครับ ต่อมาเนี่ยก็ได้มีฮีโร่คนหนึ่งชื่อว่า Red Mist ครับปรากฏตัวขึ้น แล้วก็ร่วมมือกับ Kick-Ass เนี่ยออกลาดตระเวนตามท้องถนน มีรถคู่ใจแถมยังมีแฟนคลับด้วยครับ ทั้งสองเนี่ยก็มาถึงอาคารที่ไฟไหม้ครับ ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งขอให้พวกเขาเนี่ยเข้าไปช่วยลูกของพวกเธอที่ติดอยู่ในนั้นด้วย Kick-Ass กับ Red Mist เนี่ยก็เลยเข้าไปในอาคารครับ แต่ว่าพบว่าลูกที่ผู้หญิงหมายถึงเนี่ยก็คือลูกแมว แม้ว่าทั้งสองเนี่ยจะเกือบตายครับ แต่ว่าพวกเขาก็ได้รับคำชื่นชมแล้วก็โด่งดังมากขึ้น กระทั่งต่อมาเนี่ยคริสก็ได้หักหลังพระเอกครับ โดยการเฉลยว่าเขาเนี่ยเป็นลูกชายของจอห์นเจโนวิส เจ้าพ่ออาชญากรตัวเป้งที่พวกฮิตเกิลแล้วก็บิ๊กแดดดี้เนี่ยกำลังตามล่าตัวอยู่ เขาทำสิ่งนี้เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้พ่อเห็นครับ ก็เลยตีสนิทคิกแอสเพื่อเข้าถึงตัวเขา แล้วก็จะได้รู้ถึงที่หลบซ่อนของพวกเขาด้วยฮิตเกิลเนี่ยถูกยิงตกจากตึกไปครับ แถมคริสเนี่ยยังลิงโลดบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋งชะมัดเลย แล้วก็คิกแอสกับบิ๊กแดดดี้เนี่ยก็ถูกนำตัวไปทรมานต่อครับ พระเอกเนี่ยก็ถูกช็อตน้องชายเลยครับ ส่วนบิ๊กแดดดี้เนี่ยถูกซ้อมแล้วก็ยิงทะลุหัวครับ พอคิกแอสเนี่ยกำลังจะถูกฆ่าครับฮิตเกิลก็โผล่มาช่วยเขาเอาไว้ได้ทัน เธอเนี่ยยังไม่ตายครับ เพราะว่าใส่เกราะกันกระสุนเอาไว้ คราวนี้ปฏิบัติการล้างแค้นก็เริ่มขึ้นเลยครับ ทั้งสองเนี่ยบุกมาอีกครั้ง แล้วคราวนี้ก็สามารถฆ่าจอนลงได้ครับ คริสเนี่ยถูกคิกแอสฟาดจนสลบไปตลอดการต่อสู้ครับ เมื่อฟื้นมาแล้วก็รู้ว่าพ่อของเขาเนี่ยตายไปแล้ว คริสก็เลยตัดสินใจที่เอาคืนพวกคิกแอสอย่างสาสม เขาเนี่ยกลับไปวางแผนแล้วก็กลับมาอีกครั้ง ในฐานะของมหาวายร้ายที่ชื่อว่า The Motherfucker Holly Griffin สำหรับตัวสุดท้ายท้ายสุดของในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงไอ้หมอนี่ เอาจริงน่าจะไม่ค่อยมีคนที่รู้จักมันมากหรอกครับ คือไอ้หมอเนี่ยมันเป็นพวกจิตไม่ปกติครับ จะว่ามันเป็นฮีโร่ก็ไม่เชิง เพียงแต่ว่าถูกจ้างให้มาช่วยทำภารกิจปกป้องประเทศอังกฤษครับ กริฟฟินเนี่ยเป็นตัวละครจาก comic The League of Extraordinary Gentlemen เขาเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบสูตรยาที่ทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ล่องหน แต่ว่านั่นกลายเป็นว่าพอล่องหนได้เนี่ยดันเปลี่ยนกลับมาไม่ได้ครับ รู้ไหมครับว่าไอหมอเนี่ยใช้พลังเอาไปทำอะไร ฆ่าคนเนี่ยข่มขืนผู้หญิงครับผม โดยสันดานเดิมของไอหมอเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนดีหรอกครับ กริฟฟินเนี่ยเป็นทั้งฆาตกรโรคจิตแล้วก็นักข่มขืนครับ มันได้แฝงตัวเข้าไปในโรงเรียน แล้วก็ข่มขืนผู้หญิงจนท้องครับ โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่มาประทานบุตรให้แก่สาวผู้โชคดีเหล่านั้น ชั่วไหมล่ะ คดีปริศนาของกริฟฟินเนี่ยได้ดึงดูดพวกรัฐบาลอังกฤษครับซึ่งได้จับกุมเขาได้ แต่ว่าก็ยื่นข้อเสนอว่าจะยกโทษของกริฟฟินแล้วก็หาทางรักษาการล่องหนของเขาให้ หากกริฟฟินเนี่ยยอมมาทำงานเข้าเป็นส่วนหนึ่งของทีมยอดมนุษย์ของรัฐบาล ซึ่งกริฟฟินก็ตกลงสิครับ แล้วก็ได้ทำความดีความชอบให้กับทีมด้วย แต่แล้วในตอนที่เอเลี่ยนเนี่ยบุกโลกครับนายกริฟฟินก็ทรยศพรรคพวก หันไปเข้ากับฝั่งของศัตรูแทนครับ แถมยังทำร้ายคนในทีมด้วย สุดท้ายเนี่ยกริฟฟินก็ได้รับผลกรรมครับ เขาได้ถูกไฮซึ่งเป็นสมาชิกจอมพลังในทีมเนี่ยล้างแค้นให้กับเพื่อนครับ โดยการอัดเข้าประตูหลังของเขาอย่างรุนแรง จนกริฟฟินเนี่ยขาดใจตายครับ สมแล้วไอ้ชั่ว และในคลิปนี้ก็คือเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่ที่ต่อหน้าดีลับหลังก็เป็นคนชั่วนะครับผม ถ้าหากมีตัวละครอะไรที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันอีกในสไตล์แบบนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงซะก็ฝากทุกท่านเนี่ยช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช anel ของเราในการพัฒนาคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอขอบคุณคนแปลกหน้าทุกคนที่กลายเป็นมิตรรักของเราในวันนี้ See you again goodbye สวัสดีครับ